สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับอาเดรียน ฮิกสัน เกิดในปี 1981 เธอเป็นลูกคนสุดท้องและเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะอยู่พอสมควร เป็นชีวิตที่ไม่ได้ลำบาก หรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเลย ครอบครัวของเธออบอุ่นมากๆ พวกเขาดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีมาโดยตลอด พออาเดรียนเริ่มโตขึ้น เธอก็ทำตัวเป็นลูกที่ดีเสมอครับ เธอเป็นถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน แถมยังเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์อีกด้วย นอกจากนี้ผลการเรียนของเธอก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน มันทำให้คนที่รู้จักเธอต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อนาคตที่สดใสของเธอรออยู่ไม่ไกล เธอเป็นคนเก่งรอบด้านจริงๆ ชีวิตประจำวันของเธอกับเพื่อนๆ ตามรายงานบอกว่าทุกครั้งที่มีวันหยุด หรือเธอเบื่อจากการอ่านหนังสือ เธอมักจะชวนเพื่อนๆออกไปช้อปปิ้งเพื่อผ่อนคลายอยู่เป็นประจำ เธอเป็นคนไม่ชอบให้ความเครียดเข้ามาอยู่ในหัว และเวลาไปช้อปปิ้ง ถ้าเธอชอบอะไร เธอก็มักจะใช้บัตรของพ่อแม่ซื้อเลย แถมพ่อแม่ของเธอยังไม่เคยว่าอะไรเธอแม้แต่นิดเดียว พอเริ่มเข้ารั้วมหาวิทยาลัย เธอได้เลือกเรียนต่อสายกฎหมายครับ เพราะพี่สาวของเธอจบหมอไปแล้ว เธอเองก็อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจด้วยเช่นกัน แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่ใช้เงินเยอะ แต่ด้วยความที่พ่อแม่ของเธอสอนเธอมาดี และสอนให้เธอรู้จักคำว่าวินัย และความรับผิดชอบ มันจึงทำให้เธอไม่เป็นคนเหลวไหล และยังเป็นลูกที่น่ารักของพ่อแม่อยู่ พอเวลาผ่านไปได้ไม่นาน เธอได้ไปรู้จักกับชายคนหนึ่งในคณะเดียวกัน โดยเขามีชื่อว่า Shawn Washington อายุ 24 ปี พวกเขาเริ่มคบหากันตามลำดับ และชอนเองก็ดูจริงจังกับความรักครั้งนี้มาก จนทำให้เขาได้พาเธอไปให้คนในครอบครัวได้ทำความรู้จักกันในงานปาร์ตี้เล็กๆธรรมดา ชอนเองที่มีปมเรื่องแม่อยู่ในชีวิต เพราะเขาไม่เคยเจอแม่เลย เนื่องจากแม่ของเขาจากไปตั้งแต่ช่วงที่เขายังเล็ก และเขาอยากจะทำให้ชีวิตของเขามันมีพร้อมมากกว่าที่ผ่านมา เขาจึงจริงจังกับเธอมาก ถึงขั้นอยากจะแต่งงาน สร้างครอบครัวกับอาเดรียนเลยครับ และความคิดแบบนี้ไม่ใช่มีแค่ชอนเท่านั้นที่คิด แต่อาเดรียนเองก็มีความคิดที่คล้ายๆกันครับ อย่างไรก็ตามเธออยากเรียนให้จบก่อน แล้วเรื่องแต่งงานค่อยว่ากัน เพราะเธอมีความฝันอย่างหนึ่งที่เธออยากจะเป็นก็คือ ทนาย และสำหรับเธอแล้ว เรื่องนี้มันต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งเธอให้เหตุผลว่าเธออยากมีอะไรให้พร้อมมากกว่านี้ ก่อนที่จะเริ่มสร้างครอบครัว เธอไม่อยากให้ลูกต้องมาลำบากไปด้วยกัน ซึ่งชอนเองที่รู้ว่าความฝันของแฟนตัวเองคืออะไร เขาไม่เคยบ่นเพราะเขาเองก็อยากมีอะไรให้พร้อมมากกว่านี้เหมือนกัน โดยพวกเขาตอนที่คบกันใหม่ๆ ต่างคนต่างพูดกันด้วยเหตุผลดีมาก แถมยังใจเย็นอีก มันดู perfect จริงๆ พอทั้งคู่เรียนจบในปี 2003 เธอได้ย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่งที่แอตแลนตา ในรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับ โดยเธอเห็นว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีคอร์สเรียนเกี่ยวกับด้านกฎหมายดี และสามารถเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาใหม่ให้หางานทำได้ง่ายขึ้น และเธอได้เลือกไปเรียนต่อเกี่ยวกับเลขานุการด้านกฎหมาย บวกกับมันจะมีช่วงให้เธอไปฝึกงานด้วย ซึ่งเธอคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับเธอ เพราะที่อื่นแม้ว่าจะเสนอให้มีการฝึกงานด้วย แต่มันไม่ได้ดีแบบแอตแลนตา ชอนเองหลังจากที่เรียนจบ เขาได้ย้ายไปอยู่กับเธอด้วยครับ แต่ทว่าด้านการเงินของเขามันกลับไม่สู้ดีนักในตอนนั้น เขาจึงไม่ได้ศึกษาต่อและได้ไปหางานอย่างอื่นทำไปก่อน เช่นขับรถส่งของให้กับร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง แถมยังรับจ็อบอิสระเพื่อที่จะได้มีเงินมาไว้ใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้าน หรือการซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ตอนนั้นพวกเขาได้เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกัน และมันจะเป็นชอนเองซะมากกว่าที่จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายต่างๆ เขาอยากให้เธอตั้งใจเรียนให้จบ และมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง เขายอมเสียสละทำงานหนักเพื่อให้แฟนตัวเองสบาย หลายๆ คนที่รู้จักเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชอนเป็นคนที่มั่นคง ทำอะไรจริงจัง เป็นคนที่ตั้งใจ และเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่ง พอเวลาผ่านไปได้ราวๆ1 ปี อาเดรียนหลังจากที่เรียนจบจนมีความรู้มีประสบการณ์มาบ้าง เธอจึงได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้านกฎหมายอีกทีครับ และคราวนี้ชอนไม่ได้ตามไปด้วย เพราะเขาต้องอยู่ทำงานที่เขาทำอยู่ปัจจุบัน เขาไม่สามารถออกจากงานได้ และนี่มันจึงเป็นการเริ่มต้นทดสอบความรักของพวกเขาที่มีต่อกันครับ ซึ่งระยะทางที่ขับรถไปหากันจริง ๆ จะต้องใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง แต่ระยะทางมันไม่ใช่ปัญหาของชอนครับ คืออย่างที่ทราบกันดีว่าชอนทุ่มเททุกอย่างให้กับความรักครั้งนี้เป็นอย่างมาก เขาจึงใช้เงินที่หามาซื้อตั๋วเครื่องบินไปหาเธอ 2 ครั้งต่อเดือน ซึ่งแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ หรือบางครั้งเขาซื้อตั๋วให้เธอ เพื่อให้เธอมาหาเขาที่แอตแลนตาบ้างครับ ชีวิตของพวกเขาในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ทุกๆวันคริสต์มาสพวกเขามักจะมีของให้กันเสมอ เป็นคู่ที่หวานกันมากๆ และเช่นเดียวกันกับชอนเองที่อยากอยู่กับเธอในช่วงคริสต์มาสด้วย คือเขาได้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เธอบินมาหาเขาที่แอตแลนตาในวันที่ 17 ธันวาคมปี 2005 และมี plan ที่จะอยู่ด้วยกันอีกประมาณ 1 อาทิตย์ เพื่อฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน ช่วงนั้นพวกเขาพากันออกไปดื่ม ไปกินข้าวนอกบ้านตลอดเวลา มีน้อยมากที่จะอยู่ในบ้านทำกับข้าวกินกัน2คน พูดง่ายๆว่าเงินที่ชอนได้มาจากการทำงานอย่างหนัก มันหมดไปกับผู้หญิงที่เขารักเกือบหมดเลยครับ แต่มันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งในวันที่ 21 ธันวาคม ซึ่งเป็น 3-4 วันก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสครับ ชอนได้รับปากเพื่อนสนิทของเขาว่าจะไปช่วยย้ายบ้าน และมันค่อนข้างใช้เวลานานอยู่พอสมควร กว่าจะย้ายข้าวของกันเสร็จ ในขณะเดียวกัน อาเดรียนเองที่อุตส่าห์มาหาเขา และอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้นานมากที่สุด กลับต้องมาอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ เธอรู้สึกหัวเสียเล็กน้อยครับ จากนั้นเธอเริ่มโทรหาเขาโดยถามไปว่าเมื่อไหร่จะกลับ อีกนานแค่ไหน มันนานเกินไปแล้วนะ รีบกลับมาได้แล้ว ชอนด้วยความที่เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วครับ เขาพูดไปกับเธอว่ารอหน่อย เดี๋ยวเขาก็จะกลับไปแล้ว พอวางสายไปเหมือนทุกอย่างจะตกลงกันได้ เข้าใจกันดี แต่ไม่เลยครับ เธอโทรหาเขาอีกหลายครั้ง และชอนเองพยายามจะอธิบาย พยายามนิ่งที่สุด พยายามให้เธอใจเย็นๆ แล้วก็ตัดสายเธอไปครับ เหมือนมันยิ่งทำให้เธอรู้สึกโกรธมากขึ้นไปอีก พอเวลาผ่านไป ทุกอย่างเรียบร้อย พอเขาขับรถกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ เธอที่ยืนรออยู่ได้เดินเข้าไปหาเขา และมีปากเสียงกันค่อนข้างดังครับ โดยปกติแล้วทั้งคู่จะไม่ชอบใช้ความรุนแรง แต่ครั้งนี้เหมือนสติมันหลุดลอยไป จนทำให้ทั้งสองคนเริ่มใช้กำลังกัน ซึ่งเธอต่อยเข้าไปที่ใบหน้าของเขา 2-3 ครั้ง ด้วยความที่ตอนนั้นชอนเองก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน จึงได้หลุดปากพูดไปว่าเก็บข้าวของแล้วกลับไปซะ อาเดรียนเองที่กำลังร้องไห้อยู่ เธอได้รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน ชอนเองตอนนั้นก็ได้พาเพื่อนมาด้วย เพื่อที่จะได้อธิบายให้อาเดรียนเข้าใจ และย้ำไปว่าเขาไปช่วยย้ายบ้านจริงๆ ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นเลย แต่เธอกลับไม่ฟัง ชอนเลยระบายอารมณ์กับเพื่อนที่นั่งอยู่ในรถว่า ตั้งแต่พวกเขาห่างกัน แฟนของเขาก็ไม่เหมือนเดิมเลย ตอนแรกมันก็ปกติดีทุกอย่าง แต่หลังๆมานี้เธอเอาแต่หาเรื่องทะเลาะอย่างเดียว เขาไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ประมาณ 15 นาทีผ่านไป เขาบอกกับเพื่อนไว้ว่าเดี๋ยวจะไปดูแฟนของเขาหน่อย ว่าเก็บของถึงไหนแล้ว แต่ไม่นานเลยครับชอนได้วิ่งออกมาจากอพาร์ตเมนต์พร้อมเสื้อสีขาวที่เต็มไปด้วยเลือดครับ เพื่อนๆของเขาตอนแรกคิดว่าเขาไปทำอะไรเลอะใส่เสื้อมา แต่พอสังเกตดีๆมันกลับไม่ใช่ครับ มันคือเลือดของเขาเอง ซึ่งพอเขาวิ่งมานั่งในรถ เขาบอกกับเพื่อนว่าอาเดรียนใช้มีดแทงเขาไปหลายแผล และขอให้เพื่อนช่วยพาเขาไปที่โรงพยาบาลโดยด่วน ระหว่างที่อยู่ในรถเพื่อนของเขาพยายามทำให้เขาตื่น เพราะเขาจะหลับไม่ได้เด็ดขาด แต่ชอนเองเหมือนจะรู้ว่าเขาไม่ไหวแล้ว เขาจึงพูดไปว่าเขากำลังจะตาย จากนั้นเพื่อนๆก็พูดให้กำลังใจเขาไปตามลำดับ ในขณะเดียวกันน้องชายของชอนที่ชื่อไอแซคได้แวะไปหาพี่ชายตัวเอง โดยไม่รู้ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้น พอเขาเดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เก้าอี้ โซฟา หรือสิ่งของอื่นๆมันดูไม่ปกติเลย แถมมีคราบเลือดอีก เขาเดินตามหาพี่ชายด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่นานครับ เพื่อนๆของชอนได้ส่งข้อความมาหาและแจ้งว่าชอนถูกแทง ให้รีบมาที่โรงพยาบาลโดยด่วน ณ ตอนนั้นไอแซคไม่เห็นใครอยู่ในบ้านเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอาเดรียนได้หนีไปแล้ว พอไอแซครู้ว่าใครเป็นคนทำ เขาได้โทรไปหาอาเดรียนทันทีครับ เขาพูดประมาณว่าแทงพี่ชายของเขาแล้วจะหนีไปง่ายๆแบบนี้หรอ แต่เธอปฏิเสธไปว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ พี่ชายของเขานั่นแหละที่ทำตัวเขาเอง เธอไม่เกี่ยว พอเธอวางสายไปเธอได้โทรหาพี่สาว โทรหาพ่อแม่ของเธอให้ช่วยเธอหน่อย ตอนนี้เธอกำลังถูกกล่าวหาว่าทำร้ายชอน ซึ่งด้วยความที่เป็นพ่อแม่ พวกเขาเชื่อในสิ่งที่เธอพูดทั้งหมด ทันใดนั้นพวกเขาได้เร่งหาทนายความให้มาช่วยเรื่องนี้อีกที โดยสิ่งที่ทนายได้แนะนำให้เธอไปคือ ยอมมอบตัวซะ เพื่อโชว์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง และเดี๋ยวยังไงเธอก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมา แน่นอนครับ เธอทำตามที่ทนายบอกทุกอย่าง และตำรวจได้ปล่อยเธอให้กลับบ้านไปตามลำดับในวันถัดไป ต่อมาตำรวจได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านของชอนดูครับว่ามีอะไรน่าสงสัยไปมากกว่านี้หรือไม่ ซึ่งพอเช็คดูแล้วมันไม่มีสิ่งของอะไรตกแตก หรือไม่มีสัญญาณของการต่อสู้ใดๆเลย จะมีก็แต่คราบเลือด ข้าวของที่วางไม่ตรงที่ แล้วก็โซฟาที่มีรอยแทงของมีดให้เห็นอยู่ พอมองดูดีๆ มันจะมีคราบเลือดตรงเบาะที่มีรอยมีดด้วย จนท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ได้เห็นตรงกันว่า นี่คือการทำร้ายร่างกายกันจริงๆ ชอนเองที่ยังคงนอนไม่มีสติอยู่ในห้อง ICU และอาการของเขาตามรายงานเริ่มแย่ลงเรื่อยๆครับ ด้วยความที่มีเลือดคั่งในสมองด้วย จึงทำให้ในวันที่ 25 ธันวาคม ที่ตรงกับวันคริสต์มาสพอดี ที่ทุกคนจะต้องรวมตัวกัน มีความสุข แต่กลับต้องมีคนอย่างชอนเสียชีวิตไปแบบไม่ทันได้ร่ำลา ทุกคนในครอบครัวต่างโศกเศร้าเสียใจไปตามๆกันครับ เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว หลังจากที่ทุกคนออกมาจากโรงพยาบาล และกำลังจะไปที่อพาร์ตเมนต์ของชอนเพื่อเก็บข้าวของต่างๆออกจากที่นั่น ทันใดนั้นพ่อแม่ของอาเดรียนได้มาหาพวกเขาที่โรงพยาบาลครับ พวกเขายืนกอดกัน กล่าวคำเสียใจต่างๆ นานา พ่อแม่ของอาเดรียนไม่ทราบจริงๆว่าลูกของพวกเขาทำอะไรลงไป และไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ พวกเขายอมรับไม่ได้เหมือนกันที่ลูกสาวของพวกเขาต้องกลายไปเป็นฆาตกร ทั้งสองครอบครัวต่างยืนพูดคุยกันอยู่ที่ลานจอดรถด้านนอก และแล้วคนที่ก่อเหตุอย่างอาเดรียน ได้ขับรถมาที่โรงพยาบาลด้วยครับ เธอเอาแต่ร้องไห้และพูดแต่ว่าเธออยากเห็นชอน แต่มันก็ไม่ทัน เพราะเขาได้จากไปแล้ว หลังจากที่เธอรู้ว่าชอนเสียชีวิตไปจริง ๆ เธอสลบลงไปกับพื้นเลย คือสลบแบบหัวไปกระแทกกับพื้นจริง ๆ ครับ ทุกคนต้องรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลอีกที พอเธอรู้สึกตัวมาได้ไม่นานในคืนเดียวกัน ตำรวจที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ได้จับกุมเธอในข้อหาฆาตกรรมทันทีครับ และเธอต้องเตรียมตัวไปสู้คดีในชั้นศาลต่อไป พอถึงวันที่ศาลนัดไปฟังการพิจารณาคดีในวันที่ 4 มิถุนายนปี 2007 เธอไม่ได้เพียงทำร้ายชอนในวันที่เกิดเหตุเท่านั้นครับ แต่เธอได้พูดปรักปรำเขาในศาลอีกด้วย และนั่นมันยิ่งเป็นการทำร้ายชอนซ้ำ ทั้งๆที่ชอนได้เสียชีวิตไปแล้ว รวมไปถึงคนในครอบครัวของชอนอีกครับ ดูเหมือนว่าเธอจะมีความรู้มากพอในการขึ้นศาล เพราะอย่างที่ทราบกันดี เนื่องจากเธอเรียนทางนี้มา และรู้ถึงวิธีการพูดต่างๆ ว่าจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้เธอดูผิดน้อยที่สุด ทนายของเธอได้อ้างว่าชีวิตของอาเดรียนอยู่ในเส้นทางเดียวมาโดยตลอด คือเส้นทางของคนที่จะประสบความสำเร็จ เธอไม่เคยเดินออกนอกเส้นทางเลย พ่อแม่ของเธอก็สนับสนุนเธอเป็นอย่างดีทุกอย่าง เธอไม่มีทางยอมตัดอนาคตตัวเองเพื่อทำอะไรแบบนั้นลงไป และต้องอย่าลืมนะครับว่าอาเดรียนไม่เคยยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นฝีมือของเธอหรือเปล่า แน่นอนว่าทนายของเธอจะต้องมีอะไรมาโต้แย้งอย่างแน่นอน โดยสิ่งที่ทนายของเธอพูดต่อคือ มันสมเหตุสมผลแล้วที่เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดลงไป เพราะถ้าเธอไม่ทำ เธออาจจะเป็นคนที่จะต้องเสียชีวิตไปเอง ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเธอทำไปเพราะป้องกันตัว ทนายยังเสริมต่ออีกว่า ชอนจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขารักเธอมากจนเกินไป แถมยังเป็นคนที่ขี้หึง ชอบบังคับขู่เข็ญเธออยู่เรื่อยๆ และยังทำร้ายร่างกาย หรือแม้กระทั่งพูดจาไม่ดีกับเธออยู่บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามทนายของครอบครัวชอนได้แย้งว่า คนที่เป็นอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่ชอนแต่เป็นอาเดรียนซะมากกว่า ทนายได้เชิญให้นักสืบที่ไปสำรวจในอพาร์ตเมนต์ของชอนมาให้การ และมันสังเกตเห็นได้ชัดว่าที่โซฟามันมีทั้งคราบเลือด มีทั้งรอยมีดที่เบาะ มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันแสดงให้เห็นเลยว่า ตอนที่เธอแทงเขาไปหนึ่งครั้งแล้ว เธอยังคงมีอาการโกรธ โมโหอยู่ มันยังไม่หนำใจเธอด้วยซ้ำ เธอจึงได้แทงเขาเพิ่มไปอีก2แผล เพื่อนของชอนที่มาให้การในวันนั้นบอกว่านิสัยของอาเดรียน เวลาที่เธอไม่ได้อะไรอย่างที่ต้องการ เธอมักจะมีพฤติกรรมแปลกๆออกมา ทำตัวเหมือนตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง ชอบทำให้คนอื่นสนใจ อารมณ์เสียง่ายมาก และบอกว่าวันที่เกิดเหตุมันเป็นชอนซะมากกว่าที่สู้เพื่อปกป้องตัวเอง และหนีออกมา แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งของชอนไม่สามารถมาให้การได้เนื่องจากเสียชีวิตไปจากการต่อสู้กับคู่อริเกี่ยวกับเรื่องยาบ้าครับ และนี่มันจึงทำให้ทนายของเธอใช้ข้ออ้างนี้ว่า ยังไงแล้วชอนก็เป็นบุคคลอันตราย และมักจะเสพยาจนทำให้บางครั้งหลอน หรือทำร้ายเธอไป และมันไม่ผิดเลยที่เธอต้องปกป้องตัวเองแบบนี้ นอกจากนี้ทนายยังได้เปิดเผยข้อมูลที่ตำรวจเคยจับกุมชอนถึง2ครั้งในข้อหาผู้ค้ายาเสพติดอีกด้วย พอถึงคราวที่เธอจะต้องให้การในชั้นศาล เธอพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าชอนเป็นคนที่หัวรุนแรง ดื้อรั้น เธอบอกว่าเขาชอบทำร้ายร่างกายเธอเสมอ จนเธอเริ่มมีอาการซึมเศร้า และไม่กล้าไปพบผู้คนภายนอก เพราะร่างกายที่บอบช้ำ เธอเล่าต่อว่าอย่างวันที่เกิดเหตุวันนั้น แม้ว่าเธอจะต่อยเขาไปตอนแรกก็ตาม แต่เธอเป็นผู้หญิง มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เธอกำลังจะเก็บเสื้อผ้าแล้วจากไป แต่พอเขาเดินเข้ามา เขาเริ่มพูดจาเสียงดัง วิ่งเข้ามาทำร้ายเธอ เธอพยายามจะหนีแล้วแต่หนีไม่ได้ เพราะเขาไวมาก ซึ่งมันเป็นช่วงที่เธอกำลังจะวิ่งหนีออกจากอพาร์ตเมนต์พอดี แต่ถูกเขาบล็อกไม่ให้ออกไป เธอจึงวิ่งย้อนกลับเข้าไปในห้องครัว เธอเห็นมีดพอดี และได้คว้ามันแล้วแทงเข้าไป หลังจากนั้นทนายของครอบครัวชอนได้โต้แย้งไปบ้างครับ คือบอกว่ามันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันไม่สามารถปฏิเสธได้แน่นอน นั่นก็คือคราบเลือดที่ติดอยู่ที่กำแพงในห้องนั่งเล่น เขาอยากถามว่าถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นในห้องครัวจริง แล้วทำไมเลือดมันได้กระเด็นไกลไปถึงห้องนั่งเล่นได้ แล้วไหนจะมีรอยมีดที่โซฟาในห้องนั่งเล่นอีก มันชัดเจนขนาดนี้แล้ว มันคงไม่ใช่ตามที่อาเดรียนได้กล่าวมาหรอก และนี่มันไม่ใช่การป้องกันตัว แต่มันคือการฆาตกรรมทนายทิ้งท้าย ต่อมาคณะลูกขุนได้ทำหน้าที่อย่างหนักในการหารือ เพื่อค้นหาบทสรุปให้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันควรจะไปในทิศทางไหนดี และพวกเขาต้องใช้เวลายาวนานถึง 3 วันกว่าจะหาข้อตกลงร่วมกันได้ ก็คือไม่สามารถบอกได้ว่าเธอผิดจริงหรือไม่นั่นเองครับ เคสนี้มันทำให้ศาลต้องคิดหนักแล้วว่าจะเอาอย่างไรต่อไป โดยในวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2007 ศาลได้เสนอดีลบางอย่างให้กับอาเดรียนไปครับ คือให้เธอยอมรับสารภาพเรื่องทั้งหมดออกมา แต่ในอเมริกามันจะมีคำสารภาพได้ 3 อย่างคือ guilty plea คือคำสารภาพผิด not guilty plea คือคำสารภาพไม่ผิด และสุดท้าย no contest plea หรือ Alford plea มันคือคำสารภาพที่ไม่ได้ยอมรับ และไม่ได้มีการคัดค้านใดๆ ซึ่งคำสารภาพสุดท้ายนี่แหละครับที่เธอเลือก และมันจึงเป็นที่มาของการที่ศาลได้ตัดสินจำคุกเธอเป็นเวลาเพียง 5 ปีเท่านั้น แต่พอพ้นโทษแล้ว ระหว่าง 15 ปี เธอจะต้องถูกควบคุมความประพฤติไปตามลำดับครับ พอหลังจากที่มีการตัดสินไป ทั้งสองครอบครัวต่างคิดว่านี่คงเป็นการตัดสินที่ดีที่สุดแล้ว พวกเขาไม่ได้โกรธกันเลย แถมยังกอดกันให้กำลังใจกันไป ครอบครัวของชอนกล่าวว่าพวกเขาสูญเสียลูกชายไปตลอดกาล และเช่นเดียวกันกับอาเดรียนที่สูญเสียประวัติหน้าที่การงานไปด้วย และขอให้พระเจ้าคุ้มครองไม่ให้เธอสูญเสียสติไปมากกว่านี้ เพราะสิ่งนี้มันจะต้องติดตัวเธอไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน และในท้ายที่สุดเธอถูกปล่อยตัวออกมาในปี 2010 ครับ และได้ศึกษาต่อด้านกฎหมายจนจบ และตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่า เธอได้กลายไปเป็นทนายเต็มตัวแล้วหรือยัง อย่างไรก็ตามเธอเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าเธอไม่เคยลืม และเธอไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นด้วย เธอยอมรับว่าเธอคือส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ แต่ชีวิตคนเราต้องเดินต่อไป แม้ว่าจะยากก็ตาม ทุกมีเพราะยึด ทุกยืดเพราะอยาก ทุกมากเพราะพลอย ทุกน้อยเพราะหยุด ทุกหลุดเพราะปล่อย ก่อนจะจากกันไปพวกเราขอให้คริสต์มาสปีนี้ได้นำพาทุกคนได้พบกับความสุข ความโชคดี ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สุขสันต์วันคริสต์มาส และสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ
It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can you hear Santa driving the sleigh? Or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas, but today. Snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you. No, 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 no.
It's been a few years now, and this cold town's not quite the same. I wish you were here now, by the fire, stoking the flame. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid, waiting for a white Christmas, and today snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you.
No, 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 it don't feel right without you.
No, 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 it don't feel right without you.